ใครใครเป็นน้อง เอ้ยเอ้ย
ฟังคาร่าฟัง
คาร่ายกมือขึ้น
โอ้ยเอาแล้ว
ยกมือไม่เป็น
เอาแล้วเอาแล้วโอ้
ไอ้เสียงแย่นั้นคุ้นๆเป็นใคร
X X X
นี่
เออ
ออกกางเกงเป็ดโอ้โหได้ยินข่าวว่าเธอไปแย่งผัวใครมาหรอคาร่า
ฉันไม่ได้แย่งเสียงคุณมากอันนี้ใครใช่แม็กหรือเปล่า
ฉันแม็กใช่
ไอ้แม็กไอ้
คาร่าฟังก่อนคาร่า
มึงไปแดกอะไรมาเนี่ยสติ
เสียงหนูดังมากคาร่าแถมเสียงหนูยังจมอีก
แม็ก
อะไร
แม็กทำไมทำไมผู้คนลุมล้อมฉันแบบนี้ฉันไม่มีอะไรฉันปกติ
เอามือลง
มานี่มาไหนไหนเธอเอามือลงสิ
ทำมือเป็นรูป
เอาลงไม่เป็นทำยังไง
B B
ดูใส่ใจมากเลยเนาะ
มาอีกรอบก็ได้อ่ะเออเอออ่ะ
ดูใส่ใจเขามากเลยเนาะ
ฉันอุ้มเธอเธอขึ้นมาเร็ว
คุณอยู่ไหนคะ
โอ้ชิบหายกูใครเนี่ย
อ้าวยกมือกันทำไมกันเนี่ย
เธอเดินออกมาสิเธอเดินออกมา
ลงไม่ได้
ใช่พี่เขียวลื่นไหม
แม็กแม็กอยู่ไหน
คาร่าเขาอยู่ด้านหลังนู้นคาร่า
โอ้ปวดหู
มาดิ
เข้ามาใกล้ฉัน
คาร่าอยู่นี่อยู่นี่
ไหนแม็ก
อ่ะมันนี่เธอเดินมานี่แม่กูหัวน้ำมันเนี่ยคาร่า
ไหนมึงหัวไหน
คาร่า
มึงหัวไหน
เนี่ยคนเนี้ย
หัวไหน
นี่
ไหนนี่เหรอ
นี่อยู่นี่
นี่ปุ่มตบอยู่ไหนวะกูอยากกดมากอีนี่ยืนมันโอเคนี่เหรอ
คาร่า
ใช่หนู
คาร่าหนู
ไม่ใช่มึงเหรออ้าวไม่ใช่มึงก็ถอยไปสิ
เอ้าหนูอย่าไปอันธพาลสิ
อยู่ไหน
นี่
ฉันอยู่นี่
ไหนนี่เหรอ
เนี่ยคนเนี้ยเนี่ย
ไหนล่ะไอ้นี่
ว่าไง
ไหนอยู่ไหน
โอ้ยหันมาบอก
นี่คนนี้คนนี้คา
ไหนไหน
อะไรเนี่ย
คาร่า
เออไหนล่ะอยู่ไหนวะ
ด้านหลังด้านหลังดูหันหลัง
ไหนล่ะนี่เหรอ
แป๊บหนึ่งกูงงมาก
ตัวอะไรมาเนี่ยไอหมี
ไหนล่ะ
นี่
หันกลับหลังมาสิหันหลังมา
ไหนวะ
เออ
นี่เหรอ
นี่มานี่เดินตามฉันมา
นี่เหรอไปไหนไปด้วยโอเคเดินตาม
ป้าหนูไปนั่งก่อนก็ได้
โอเค
คืออะไรเนี่ยคืออะไรมากับใคร
นั่น
อ๋อ
ฉันไปแล้วฉันอกหักแม็ก
นี่
แม็กฉันอกหักบักอันนั้นหลอกฉัน
บักอันไหนอีก
บักหมีหลอกฉันว่าไม่มีใคร
นี่เธอจะมาทำตัวเป็นเพื่อนฉันไม่ได้นะ
อ้าว
ฉันต้องรู้จักเธอก่อน
ฉันชื่อคาร่านามสกุลไฮยีน่า
โอ้ยไปแย่งชื่อหมามาตั้งทำไมเนี่ย
ไม่ใช่หมาฉันชื่อคาร่านามสกุลคาไฮยีน่า
ก็นั่นแหละนามสกุลหมาทำไมต้องเอาชื่อหมามาตั้งเป็นสกุลด้วย
<laughs> ฉันไม่ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้เอาชื่อหมามาตั้งฟังนะมันเป็นนามสกุลจากเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณพ่อแล้วก็เจ้าคุณปู่ประทานให้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่เจ็ด
ไม่ฉันอยากรู้ว่าเธอเกิดมากี่ชาติเราเนี่ยเรียกเจ้าคุณพ่อเรียกเจ้าคุณแม่ไหนขอหน้าดูก่อน
อืม
ฉันเชื่อละ นี่ถ้าจะมาเป็นเพื่อนฉันเธอจะมาทำตัวแปลกๆแบบนี้นะคาร่า
ฉันไม่แปลกนี่คือปกตินี่ฉันอยู่บ้าน
มีเพื่อนคบไหมมีเพื่อนคบไหม
ไม่มีเลยใครไม่มีใครเลยเมื่อกี้ฉันมากับบักภาคนั่นมาโกหกฉันว่าไม่มีเมียพาฉันมาเจอกับเมียแล้วก็มาบอกว่าฉันเป็นน้องบ้าหรือเปล่าคนผีทะเล
เดินไป
ไปไหนไปไหน
จัดการไอ้บักภาคนั่นน่ะคนไหนฉันจะจัดการ
นี่บักภาคนี่มาตามฉันมา
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
อะไรนะ
นี่
อะไรนะ
มานี่ เธอฟังนะคาร่า
โอเคฉันฟังเธอฉันจะไม่ฟังใครต่อไปนี้ นี่ไงมันมาแล้วเธอมันมาแล้ว
ไหน
เนี่ยมันไปแล้วมันเดินกลับไปแล้วนี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
เราต้องมาทำข้อตกลงกันก่อนเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อน
มันมาแล้ว
เคลียร์ทุกอย่างให้
อะไร
โอ้ไอ้หน้าหนวดนี่เหรอ
ใช่
ไอ้หน้าหนวดหนูกล้าดียังไงมาพูดกับพี่ว่าไอ้หน้าหนวด
ไอ้หน้าหนวดเขาแพ้นี่แหละ
จริงดูสิหน้าก็แหลมแหลม
ใช่
เจ็บหรือคะ
ใช่ใช่มาหลอกมาหลอกนี่เชื่อไหมมาหลอกจะพาไปโรงแรมไม่ยอมพาไป
โรงแรมเลยเหรอ
โอ้โห
เมียเมียเขามาเมียเขามา
เมียเขาอยู่ไหน
คาร่า
เมียเจ้าอยู่ไหน
คะนี่
อยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็
เอิ้นมาเอิ้นมาเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฟัง
กลับไปสิคะ
ไหนแล้วกวาดไม่เป็นไหนอยู่ไหน
คาร่าใจเย็นๆก่อน
ไหนนี่เหรอนี่เหรอเมียมึงอ่ะนี่นี่ใช่ไหม
สติไม่ค่อยมี
สูงสูงเนี่ยสูงสูงนี่เหรอ
คาร่าตรงนี้
คาร่าน่ะเสาไฟ
โอ้ย
ปุ่มตกอยู่ไหนบอกทีกูจะตบเหยียบให้หูฟังเลย
เนี่ย นี่นี่
เห็นยังเธอเห็นยัง
เห็นแล้ว
นั่นแหละ
คือพี่เป็นอะไรกับแฟนหนูคะ
ต่อไปคาร่า
ฉันเป็นภรรยาแล้วนี่คือลูกในท้องของของเรา
ไหนคนไหน
นี่เธอเห็นไหมท้องฉันที่ป่องๆนี่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ได้ขี้ฉันท้องได้ยินไหมฉันท้องสิบสองเดือนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ฉันท้อง
หนูคบกับเขามาสามเดือนพี่ไปท้องตันตอนไหน
ฉันท้องได้สิบสองเดือนแล้ว
จะไปแย่งผัวใครนะคาร่าฉันไม่ชอบ
ฉันไม่ได้แย่งเธอช่วยฉันเธอช่วยฉันนะแม่
ให้เขาพูดสิพูดมาสิ
พูดมาเลยพูดมา
ใจเย็นๆเป็นอะไรกันทำไมต้องเสียงดังทำไมต้องตะโกนกันตลอดเลยมันเป็นอะไรมันเป็นโรคอะไรขยันใช้เสียงกันเหรอ
แม็ก
พูดมาสิไอ้หน้าเจ้าชู้
ไอ้หน้าตัวเจ้าชู้แหมยายหน้าเนียน
เข้าหูหนูหน่อยได้ไหมคะ
ฉันอยากหนีผู้ชายคนนี้ไปไกล
ๆหนีไปไหน
ฉันอยากหนีแม็กแม็กเธอพาฉันไป ฉันจะไปเริ่มชีวิตใหม่กับลูก
คือฉันอยากรู้ว่า
<laughs>
คาร่าฟังนะ
ค่ะฟัง
ถ้าเธอจะคบฉันเป็นเพื่อนอ่ะเธอต้องไม่ไปแย่งผัวใครเพราะฉันไม่ชอบมาก
ค่ะ ฉันไม่แย่เขามาหลอกเขา
เขา
เขามาหลอกฉันว่าเขาไม่มีใครเขาบอกเขาโสด
นั่นแหละ
เขาไม่ได้
เขาบอกอย่างนั้นเหรอ
ใช่เขาบอกเขาไม่ได้เขาโสดเลยเขาผ่านไม่รู้
พูดเล ย
มึงจะแย่งผัว
แล้วฉันพูดจับรู้แล้วบอกเขาไม่ได้ไม่มีใครเลยอะ
โอ๊ ย
อันนี้อะไรพูดภาษาหมาเหรอ
แล้วทำไมเธอเธอฉันไม่มีใคร
โอ๊ยโอ๊ย
เธอต้องเชื่อ ฉันนะ
ฟัง
แม่ไม่ไหวแม่ไม่มีใครฉันเชื่อเขาอะ
ไม่มีใครฟังแล้ว
ฟังกู
หยุด
ไม่มีใคร
หยุดแหกปากทั้งคู่นั่นแหละทำไมมันเป็นโรคอะไรกันไก่คำว่าปะแหกปากเนี่ยเราเราคุยกันดีๆไหม
นี่ คาร่า ฟังนะก่อนที่เราจะคบกันเป็นเพื่อนน่ะ
ค่ะ
เธอต้องมีกฎข้อนี้คือเราจะไม่แย่งผัวใครฉันจะฟังจากไอ้หน้าหนวดนานว่า
แล้ว
ไอ้หน้าหนวดแกมาจีบเพื่อนฉันเหรอ
ไอ้หน้าหนวด
พูดสิพูดออกไปพูดความจริงเธอพาฉันเข้าโรงแรมเจ็ดสิบสี่ครั้ง
คำก็หน้าหนวด เจ็ดสิบสี่
และฉันพลาดครั้งที่สอง
เจ็ด เจ็ดสิบสี่เธอฟังก่อน
เออ
มันไม่มีอะไรอย่างนั้น
นี่ ไอ้ตัน
และนี่คือลูกของเรา
เยอะ แกพาเพื่อนฉัน
เออ
ไหน
เข้าโรงเรียนเจ็ดสิบสี่ครั้งเลยเหรอตันหาแกเยอะมาก
คาร่าไหนลูกคาร่าไหนลูกเราอาไหน
ไอ้เจ้าหัวงู
ใช่
โอ้โหใช้คำว่าลูกเรา
ใช่ลูกของเราจะท้องได้สิบสองเดือนแล้ว
เฮียอะไรวะเนี่ย
สิบสองเดือน โอ้โห
คนบ้าเลยตั้งครรภ์สิบสองเดือน
ท้องสิบสองเดือนหรือสามปีลูกเธอออกมามีฟันเลยนะคะร่า
เดี๋ยวเอาละอีหนูนั่นชื่อแม็กใช่ไหมแม็ก
ใช่
แม็กหยุดแหกปากหยุดด่าพี่ว่าไอ้หน้าหนวดก่อนโอเคไหม
ได้ลุง
ลุง อย่าเท่
เธอไปฟังเขาแบ็ค
โอ้พี่ผมไม่ใช่ลุง
คำพูดคำจาของเขาออกมาจากปากคนหลอกลวงว้ายตกใจนึกว่าคนโอ้ยพระโอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
พระพระแม็กนี่พระ
พูดมาสิพ่อใหญ่หัวงอก
ยกมือไหว้เขาสิยกมือไหว้เขาพระ
ครับสวัสดีครับ
พระอะไรเนี่ย
ผม
ของ
แม็ก
ไม่ใช่พระผมไม่ใช่พระ
สำคัญจะกินนะ
พี่ไหนพี่บอกจะช่วยหนูลุมตบอีนั่นไงพี่
ไว้
เนี่ยคนที่เขาแย่งแฟนหนูเนี่ย
ฉันขอฟังเหตุผลก่อนมันอยู่ที่แฟนเธอด้วยจ้ะน้องสาว
ครับคือผมเนี่ยเจอเขาเมื่อวานทำหอยอะไรไม่เป็นสักอย่างบอกว่ามาจากในวังผมก็ช่วยสอนเขา
ไม่จริงอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อผู้ชายคนนี้โกหก
คาร่าหนูจะกู
ผู้ชายมันก็เป็นเหมือนแบบนี้พอแล้ว
พี่เป็นที่อะไรแล้วไม่ได้เป็น
คนทำไมเลยผู้ชายคนเลย เลยมาเลยเลย
หนูใจเย็นหนูอย่าพึ่ง
ไม่
หนูอย่าพึ่ง
เลย
ฟังใจเย็น
ผู้ชายมันเป็นแบบนี้
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เลย มาเลยเลย
ใจเย็น
เดี๋ยวฉันฉีดฟอร์มาลินให้
โอ้ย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 
เป็นไงดีขึ้นไหม
ทำไมทำไมดูโอ้ยอย่างนั้นล่ะคาร่าพี่บอกแล้วไงให้พูดอะไรให้เป็นกุลสตรีหน่อยทำตัวให้มันแบบ
คาร่ามานี่มานี่ก่อนคาร่ามานี่ก่อนคาร่าคาร่า
สูงส่งน่ะ ไปคุยกับเขาก่อนก็ได้
ได้แม็กฉันจะไปกับเธอฉันไม่เอาเลยผู้ชายคนนี้ไปเร็ว
มานี่มานี่เธอ
มึง อยู่ไหน
หยุดเดินสิโอ้เธอเดินเหมือนขี้คาดากเลย นี่ฮายีน่า
เธอพูดมา
<laughs> ฮายีน่าฟังฉัน
ฉันฟังเธออยู่
การที่เราจะเป็นเพื่อนกันนั้นเราจะไม่แย่งผัวใครเข้าใจไหม
ได้งั้นฉันจะหนีไปเริ่มชีวิตใหม่กับลูกของฉัน
ในลูกเธอ
ฉันก็นี่ที่ท้องฉันป่องๆนี่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ได้ขี้นะฉันท้องสิบสองเดือนแล้ว
สิบสองเดือนแล้วเหรอ
ใช่แต่ฉันเล่นได้สามวัน
เธอต้องอุ้มท้องเธอต้องอุ้มท้องไปอีกห้าปีเชื่อเธอว่าลูกเธอออกมาพร้อมใช้งานแน่นอนมีฟันด้วยเคี้ยวข้าวเองเป็นฉี่เป็นขี้เป็นไม่ต้องแบบว่า
เธอพาฉันหนีไปเถอะ
ไม่ต้องมาต้องมาเอ
เธอพาฉันหนีไป
ได้ฉันจะพาเธอไป
ฉันไม่อยากเจอหน้ากับผู้ชายคนนี้แล้วต่อไปนี้ฉันจะโสด
เอาเธอมีผัวแล้วเหรอ
<laughs>
อะเธอเธอมีผัวแล้วเหรอคาร่า
ใช่แม็กนั่นแหละคือผัวฉัน
สรุปเธอชื่อคาร่าหรือคาขี้
<laughs> คาร่าไฮยีน่า
<laughs> ปะ
ค่ะ
นี่เธอต้องไปเคลียร์กับคนนั้นนะบอกว่าเธอไม่ได้แย่งมา
ฉันไม่เคลียร์ฉันจะหนี ฉันจะหนีทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่เดี๋ยวฉันไปจัดการให้